กองอำนวยการน้ำแห่งชาติเตือนอีสานกลางตะวันออกใต้ระวังน้ำท่วมส่องพื้นที่สามสิบสองจังหวัดรับฝนตกหนักถึงหนักมากวันนี้แนวโน้มฝนชุดใหม่อิทธิพลพายุ สวัสดีค่ะวันเสาร์ที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ในช่วงนี้บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่งอีกทั้งจะมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ในขณะที่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกลับเป็นพื้นที่ที่มีฝนลดลงประกอบกับอุณหภูมิที่จะปรับสูงขึ้นทำให้หลายพื้นที่มีอากาศร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวันแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่ง ซึ่งในวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แสดงแผนที่กราฟิกพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากโดยกระจายตัวอยู่ในพื้นที่สามสิบสองจังหวัดพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครราชบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีระนองพังงาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักมากได้แก่จังหวัดกระบี่ ซึ่งในบริเวณดังที่กล่าวมาแล้วนอกจากจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวอยู่ยังจะมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าร่วมด้วย จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นและหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เมื่อดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าวันนี้ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ประกอบกับอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นจากปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุดสามสิบหกองศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุดสามสิบสี่องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิสูงสุดสามสิบหกองศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุดสามสิบห้าองศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุดสามสิบสี่องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุดสามสิบสององศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดสามสิบหกองศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยตอนบน ทิศทางของลมที่เริ่มมีความแปรปรวน โดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีลมทิศเหนือ ลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุม ลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้อากาศเริ่มเย็นลงบ้างในช่วงเช้า โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่ง ส่วนในช่วงกลางวันจะมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกที่มีกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทางด้านทิศตะวันตกและภาคใต้ประกอบกับอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้จึงยังคงส่งผลทำให้มีฝนตกต่อเนื่องในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่รับลมมรสุมและพื้นที่ที่ร่องมรสุมพาดผ่านยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนมากในบริเวณตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรจากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้หลายพื้นที่ยังคงเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติจึงได้ออกประกาศให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งและอ่างเก็บน้ำมีความเสี่ยง สืบเนื่องจากที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ติดตามสภาพอากาศพบว่าร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นจะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณภาคใต้ ทางกอนช.ได้ประเมินวิเคราะห์สถานการณ์น้ำด้วยฝนคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนและการคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่มบริเวณต้นน้ำจากกรมทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรธรณีพบว่ามีพื้นที่เฝ้าระวังในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มบริเวณภาคตะวันออกที่จังหวัดระยองอำเภอเมืองอำเภอแกลงอำเภอปลวกแดงและอำเภอเขาชะเมา จังหวัดจันทบุรีอำเภอเมืองอำเภอมะขามอำเภอท่าใหม่อำเภอสอยดาวอำเภอเขาคิชกูฏอำเภอแหลมสิงห์และอำเภอขลุง จังหวัดตราดที่อำเภอเมืองอำเภอเขาสมิงอำเภอบ่อไร่อำเภอเกาะกูดและอำเภอเกาะช้าง ภาคใต้บริเวณจังหวัดชุมพรที่อำเภอท่าแซะและอำเภอพะโต๊ะ จังหวัดระนองที่อำเภอเมืองอำเภอกะเปอร์อำเภอละอุ่นอำเภอสุขสำราญและอำเภอกระบุรีจังหวัดพังงาที่อำเภอเมืองอำเภอคุระบุรีอำเภอตะกั่วป่าอำเภอกระปงและอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดภูเก็ตที่อำเภอเมืองอำเภอกะทู้และอำเภอถลาง จังหวัดกระบี่ที่อำเภอเมืองอำเภอเขาพนมอำเภออ่าวลึกอำเภอคลองท่อมอำเภอปลายพระยาและอำเภอเกาะลันตา จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่อำเภอเมืองอำเภอพนมอำเภอบ้านตาขุนและอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสตูลที่อำเภอเมืองอำเภอควนโดนอำเภอควนกาหลงอำเภอทุ่งว่าและอำเภอมะนัง จังหวัดตรังที่อำเภอเมืองอำเภอปะเหลียนอำเภอนายงอำเภอกันตังอำเภอห้วยยอดอำเภอหาดสำราญอำเภอรัศดาและอำเภอวังวิเศษจังหวัดพัทลุงที่อำเภอป่าบอนและอำเภอตะโหมด จังหวัดสงขลาที่อำเภอสะเดาจังหวัดนครศรีธรรมราชที่อำเภอช้างกลางอำเภอพิปูนอำเภอฉวางอำเภอทุ่งใหญ่และอำเภอถ้ำพันรา สอง พื้นที่เสี่ยงน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำแควน้อยจังหวัดพิษณุโลกแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทอ่างทองและพระนครศรีอยุธยาลำน้ำก่ำจังหวัดนครพนมลำเซบายจังหวัดยโสธรลำน้ำลำปาวอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ลำน้ำยังอำเภอโพนทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ลำน้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีลำน้ำตรังจังหวัดตรังลำน้ำตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาม เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มีปริมาตรน้ำสูงกว่าเกณฑ์ปฏิบัติอ่างเก็บน้ำกักเก็บสูงสุดจำนวนหกแห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชนจังหวัดเชียงใหม่อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีอ่างเก็บน้ำน้ำพุงอ่างเก็บน้ำน้ำอูนและหนองหานจังหวัดสกลนคร อ่างเก็บน้ำลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์อ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีปริมาตรน้ำกว่าร้อยละแปดสิบและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเสี่ยงน้ำล้นกระทบพื้นที่บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำทั้งนี้ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ประสานหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆดังกล่าวแอดมินและทีมงานจึงขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองต่างๆพื้นที่ท้ายเขื่อนพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำพื้นที่ลุ่มและพื้นที่ชุมชนเมืองที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ นอกจากนี้ให้ใช้ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนื่องจากในขณะที่ฝนตกทัศนวิสัยในการขับขี่จะลดลงถนนมักจะลื่นจึงส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายพื้นที่ใดมีลมกระโชกแรงขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้วขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ